คือดูแลทั้งลูกทำงานเนี่ยก็จัดนู่น
งานเยอะด้วย
ค่ะ
นี่นั่นเนี่ยจะมีลงมีไลฟ์คุณแบบ busy ตลอด
อ๋อ
โอ
เวลาแต่คุณคือ้เมื่อกี้ยังทักเลยว่าเฮ้ยทำไมสวยขึ้น
จริงหอม
ดูหน้าเด็กลงด้วย
ผอมหุ่นดีหน้าสวย
หน้าเด็กหน้าเด็ก
นะ
หอมรู้สึกว่าถ้าผิวเราอ่ะดี
เออ
อายุเราจะลดเราจะดูอ่อนเยาว์ไปห้าปีเลยนะ
หอมเหมือนเดิมตอนที่อยู่พี่เจอ
เออจริง
เราเจอพี่ดาวนาน
หอมครั้งแรก
ใช่
มากนะ
สิบกว่าปี
ใช่
หนูจะเด็กลงเด็กลงพี่ดาว
เหมือนเดิม ถูก
เออดีเลยอ่ะ
หนูมีหนูมีอุดมการณ์ของหนูเลยแล้วก็คือ
มีความเป็นอมตะ
แล้วทำได้จริงด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วนะวันนี้เราคิดว่าเราดูแลตัวเองดีแล้วใช่ปะแต่วัยพี่ดาวอยู่ๆก็มีฝ้ากระขึ้นมา
เออ
เออใช
มันคือฝ้ากระระหว่าง
เออ่
ตามวัยเออ
วัย ผู้หญิงสามสิบกว่าสี่สิบอัพแม้ว่าเราไม่ได้ทำงานกลางแดดอยู่ๆมันจะขึ้นมาเอง
ใช่ มันมา
จริง
เหมือนเมลานินมันทำงานเยอะขึ้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับครีมหรือการดูแลหน้ามาโดยตลอดทำไมเราไม่ทำฝ้ากระเพราะว่าปัญหาที่คนถามเข้ามาว่าพี่มีฝ้ากระไหมมีฝ้ากระ
เออเออ จริง
เออ
ไหมแล้วเรารู้สึกว่าก็ฉันไม่มีฝ้าไม่มีกระนี่แต่
จริง
อืม
พอวันหนึ่งมันมีมันจะมีขึ้นเองเลยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเราทำเซรั่มที่เกี่ยวกับเรื่องของฝ้ากระแก้ปัญหาไปตรงจุดเลยแล้วกันแล้วบังเอิญว่าโรงงานเนี่ยเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยถามเราพอดีว่าเขามีเซรั่มตัวหนึ่งนะที่จัดการเรื่องฝ้ากระโดยตรงเลย
อ
อืม
เพราะว่าเขามีสารสกัดตัวหนึ่งที่ได้รับรางวัลระดับโลกถึงสองปีว่าเป็นสารสกัดที่ดีที่สุดระดับโลก
ืม
ค่ะ
อืม
แก้ปัญหาเรื่องฝ้ากระเราก็เลยเฮ้ยถ้างั้นเราเอามาลองใช้ปรากฏว่ามันดีจริงๆลองเองเลยคุณหน้ามันหน้ามันเกลี้ยงเพราะมันลดจุดด่าง
หมายถึงคุณแม่ลองเองเลย
เออเออใช่
ดำและความหมองคล้ำ
คือใส่จริงหอม
แต่ไม่เห็นนะ
ใช่
พูดจริง
จริงๆนี่แต่งหน้าบางมาก
มันจะมีความ bright มีความ bright ค่ะแล้วตัวนี้หอมทำเซรั่มออกมา
ไม่เห็นรอย
texture มันอ่ะจะมีความเป็น moisture
อืม
เออเออ
นิดๆไม่
คุณแม่ลอง
เออ
ไม่ได้แบบเป็นน้ำเปล่าเป็นอะไรอย่างนี้เพราะเรารู้สึกน้ำเปล่ามันคือน้ำตก
ไม่ได้แห้งซะทีเดียว
มันจะมีความเป็น
อ่า
เออ
moisture
ใช่
ใช่ถูก
นิดๆแต่
จริง
ถูก
ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วซึมซาบได้ดีนะคะตัว
จริงจริง อันนี้
อืม
นี้ทำให้หน้ากระจ่างใสด้วย
ซึมไปแล้ว
อืม
ผิวมันจะเนียนเรียบ
อืม อืม
ก่อนล้างหน้าเทคนิคเลยก่อนล้างหน้านะคะเทคนิคเลยนะคะ
ไหนพี่ปอลอง
ทำยังไงคะ
อย่าทิ้งหน้าเกินสิบนาที
อ่า
เพราะหน้าคุณจะกำลังแห้งแล้วเวลาทาครีมอะคุณจะแสบร้อน
เอาเหรอ อ๋อ
หมายถึงหลัง
แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณแพ้
หลังล้างหน้าเหรอ
อ่า
หลังล้างหน้าพี่
คือจริงๆแล้วควรจะ
เออ
เร็ว
ทาครีมทันที
อย่างนี้
อ๋อ
เร็วสุดเลยแล้วคือด้วยวัยอย่างเราต้องเซรั่มนะครีมอย่างเดียวไม่พอ
อ๋อ เออเราลงเซรั่มก่อน
ไม่พอนะ
เลย
อ๋อแล้วตัวนี้คือคือดีมากๆหอมอยากแนะนำให้ทุกคนลองใช้ลองซื้อไปก่อนเซตหนึ่งก็ได้แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่ามันดีคุณจะ
อ่า
แล้วมันราคาเท่าไหร่อยากให้เขาลองซื้ออ่ะ
เห็นผล ต้นหอมทำสินค้าราคาต้องจับต้องได้ค่ะปกติราคาขวดนี้เนี่ยนะคะโอ้ไฮโซมากดูมีความทอง
นี่
ขวด
อ่า
ดูแพงเนี่ย
ขวดดี
เออ
ปกติราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าทำโปรโมชั่นเลยค่ะช่วงนี้เอาใจช่วงโควิดซื้อเซรั่มสองขวดนะคะจากปกติราคา
อ่า
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะหอมลดให้ทันที หกร้อย บาท
อืมเออ
แต่เท่านั้นยังไม่พอจะมาใช้เซรั่มอย่างเดียวได้ยังไงแถมฟรีไปเลยครีมกันแดดและโฟมล้างหน้า
อืม
จำเป็น
อ่
เออนี่ไงนี่ไง
จำเป็นอ่า
าเน่เน่เน่
นี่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 
อ่าอ่า
แถมไปเลยค่ะคุณขา
โอ้ยนี่ครบเซตดูแลหน้าเลยอ่ะเนาะ
แปลว่าเราเราจ่ายเท่าไหร่ก่อนเราจ่ายเท่าไหร่
เราจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทรับครีมกันแดดและโฟมล้างหน้าเพิ่มไปด้วย
อ่า เซรั่มกี่ขวด
ได้เซรั่ม
เซรั่มสองขวด
สอง
สี่
นะ
ขวดนะ
ชิ้นสี่ชิ้น
สี่ชิ้นอ่าซื้อกันไปเลยนะคะในราคานี้ยังไม่ถึง สองพัน เลยไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย
เออ
ด้วยซ้ำผมแถมให้ขนาดนี้คุณขาถ้าสนใจนะคะช่องทางการสั่งซื้อจะสแกน
ถูกต้อง
คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอนี้ก็ได้